เรียบร้อยครับสวัสดีครับ วันนี้มาตกปลากับไต๋จังคนเดียวครับวันหยุด กับต่อน้อยครับ ปล่อยอวนเรียบร้อยครับปล่อยอวนหาปลาเหยื่อก่อน ปล่อยอวนเรียบร้อยครับ บรรยากาศเช้าๆ เวลาประมาณ
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่ง <laughs> เช้าเที่ยงแล้ว <coughs> วางปลาเหยื่อก่อนครับหาปลาเหยื่อ บรรยากาศที่คลองใหญ่นะครับบรรยากาศหน้าคลองใหญ่ อากาศครับ ไม่ข้างนู้นฟ้าแดงกันนะ <laughs> คลองใหญ่ ไอ้คลองมะขามฟ้าแดงครับ แต่คลองใหญ่ยังมืดตึ๊ดเต๋ออยู่เลย <laughs> โอ้ยอันนี้ของแถม แต่ข้างนอกครับข้างนอกอากาศโล่งครับ ข้างนอกอากาศโล่ง บรรยากาศดีครับ ปล่อยอวนรอบที่สองครับ <laughs> เอาอะไรได้ปลากี่ตัวไต
สามตัวครับ
<laughs> สามตัว
โอ้สองตัว ตัว โอ้โหได้อย่างนี้
โดนหลอกครับโดนหลอก นี่ปล่อยรอบที่สองครับ จะได้เหยื่อหรือไม่ถ้าไม่ได้แล้วก็ ฮะ
ตาย
ไอ้บ่ายทำไง
ทำใจ
ทำใจ <laughs> กูสวยแล้วสายกู <laughs> สายออกเราใจ
ถามว่านู่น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 เดี๋ยวเรานู่น
แต่ดูลำนู้นครับดูครับ มีข้างหายลำหนึ่งเราจะไปปลดเหยื่อลำนู้นครับ รอดูกันนะครับจะได้เหยื่อหรือไม่วันนี้ พูดอะไรเราได้ซีตัวแล้วแต่ไอซีไปขายก็ได้แล้วขายบ้าน <laughs> โอ้แล้วครับโดนแล้วครับ แต่จ้างเองนะครับแต่จ้างเอง หลังต่างมาชาผมเล่นไปครับหลุดไปหนึ่งตัว <laughs> โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ มาลุ้นกันดูครับจะเป็นปลาอะไรครับ งัดเข้าไปครับงัดเข้าไปครับ งัดเข้าไปครับ โดนแล้วนะครับ เอ้ยสายแค่มาด้วยนะ นี่ขึ้นมาหน่อยหลอดอ่ะ เอาหลอดสายหลอดสายสายหมดอ่ะเอาพันน้ำหมุนเข้าไปไหนหาย ต่อครับ เอานุ่นทำอะไร ฮะ เก็บรอบ โอ้ไฟสวยครับอินซีครับอินซีครับ อินซีครับไฟสวย
เราเก็บเลย
เก็บเลย นี่ เอา เฮ้ยปลาอะไรว่ายตามมาวะน่ะ ไอช็อตนี้ไปหาย ไปแล้วครับเวียนอยู่รอบเรือครับเวียนอยู่รอบเรือ ไปท้ายเรือแล้ววะ
เป็นไรหรอกผมฟังแต่เสียเวลา
ขอสองอันเลยเกี่ยว หมุนไปหมุนไปไปหมุนไป อะไรวะ
ได้
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยไปเลย ปลดฟรีจะปูเลย
แค่แต่เยอะแล้ววะ กูไปเยอะว่ากู เอาเยอะเยอะ เดี๋ยวหัวเยอะได้ปวดว่ะ
ปลาอยู่หลัง
ผมบอกไกลๆเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นหรอก ทางงูงูงูมันไม่เห็น
จบเนี่ยช่วงเลย
เฮ้ย มองไม่เห็น โอ้ย โอ้โห โอ้โหรอดแล้วครับได้แล้วโอ้ยจงผิดครับจงผิด โอ้สายสวยครับ
กลับมาละ เดี๋ยวเปิดคลิปก่อน
โอ้อีกแล้วครับ ไอ้สายลอยนะครับสายลอย
พูดมันจะลอย
อะไรจะลอยอ่ะ เฮ้ยอะไรวะขาวๆ เฮ้ยครับเฮ้ยครับ วิ่ง8 จุดโอ้ยโอ้ย กระโดดโตทัวโตโดโอ้พูดไม่ถูกไอ้พูดไม่ถูก กระโดดโชว์ตัวเลยนะครับ
รายงานตัวครับ
ในงานตัว ไม่ซีตัวแบน มาดิ่งครับมาดิ่งอยู่หมดเลยแล้ว
ข่าวสั่งเยอะเลย
อ๋อขาวๆครับขาวๆ
ทิ้งอะไรตอนนี้ แค่ได้
อะไร
หัว นะฮะหัวลูก2 ชั่วโมงผ่านไป
เดี๋ยววะ
นะ
พี่เขารายงานตัวอีกแล้วครับผม
อะไรตัว
หวยละ
อย่างนี้ลงจิกก็ยัดสิครับ ลงจิกก็ไม่เหลือแล้วเนี่ย
ลองดู
โดนกดอีก
เดินกดนะ
โดนกดตอนเหยื่อลงอ่ะ เหมือนข้างในที่ออกมาไอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาสลัก นักวิ่ง8 จุด ครับขาวๆครับขาวๆ อะไร
มันหุ่มบ่อยนะกะ
ถูกเลย ท้ายเรือเหรอ
เออ
ตกแล้ว
นักวิ่ง8 จุดมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ อ่า ถ่ายนี่รู้
ทุกก็
ให้มันกินข้าวเลยมันเลยวะ
ขับขนนม นักวิ่ง8 จุดครับ
แล้วเป็ดฉันหายไปไหนอ่ะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เป็ดหายไปไหน
เอาครับระวังเข้าบานครับโดนอีกหนึ่งตัวครับ โดนแล้วครับโดนอีกแล้วครับเปิดจะตื้อแล้วครับตอนนี้ ระวังวิ่งเข้าบานครับ อยู่บ้านไหน ฮะ อะไรอะ อะไรอะ
ปลา
ปลาอะไรเนี่ย โอ้ โห เฮ้ยบอกเข้าใจครับโอ้ยพอๆกับปลาเหยื่อเลย โอ้โหกัดซะน่ากลัวเลย หลอกร้องนั่นเลยครับเปรียบโอ้ยปลาสางเขากับปลาเหยื่อ ครับสรุปปลารวมครับ2 ตัวครับ ตลาด1 ตัว
20 กว่าตัวครับถ้ารวมปลานี้ด้วย
อิซี1 ตัว แล้วก็มีลูกปลาครับ นี่ครับ
พอแล้ว
ไตจังพาลุย
เอาไว้อาทิตย์หน้าไปปล่อยปลาใหม่
อาทิตย์หน้าใหม่